สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดำนานะคะ แบบสไตล์คนญี่ปุ่นนะก็คือนี่ค่ะดำนา วันนี้ลุงก็ใส่ชุดพนักงานของเรา เป็นผู้นำแฟชั่นนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือต้นกล้าของเรานะคะ ที่ทำการซื้อจากสหกรณ์นะคะ ไม่ได้เพาะเอง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเพาะเองอยู่นะคะ ต้นกล้าก็จะมีขนาดเล็กประมาณนิดเดียวเนี่ยค่ะ เล็กมากเลยนะคะ นี่นะคะ ถาดหนึ่งก็ประมาณราคาประมาณแปดร้อยเยนนะคะ ซื้อจากสหกรณ์นะคะ อืม แปดร้อยเยนนะ ก็ประมาณแปดสามยี่สิบสี่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ สองร้อยกว่านะ เพราะไม่เป๊ะหรอก เพราะค่าเงินเนาะ นี่หนึ่งถาดนะคะ ก็ต้นก็ประมาณหนึ่งคืบนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ แต่ลุงบอกว่าใหญ่ อันนี้ก็คือใหญ่แล้วของเขานะ สมัยเอโดะพีเรียดโอเนจิกะ
はい、前から同じです。
สมัยไหนๆก็ประมาณนี้นะคะเพื่อน ดำมือดำอะไรอย่างนี้นะ แต่สมัยนี้เขาก็ใช้เครื่องนะ เอาเอ่อต้นกล้าก็จะเล็กกว่าบ้านเรา บ้านเราหลกกล้าเนาะ หลกกล้าสมัยก่อน ก็เคยไปหลกกล้าอยู่ เคยช่วยหลกกล้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าก็เอามาใส่เรียงๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในรถแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกลางก็จะเป็นพนักงานมาช่วยยกยกนะคะ ไม่ใช่ยกใส่ถุงยกให้ลุงตรงนู้นนะคะ ยกจากตรงนี้ไปให้ตรงนู้นนะคะ ก็ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสองแถวนะคะ
おお、キノコ。
อืม
お、危ない。
はい。
ふっちゃん、これあげて。
何？
これ上に。
これ？
うん。ここ、うん。ほら、
あ、これか？
そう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 。はい、ありがとう。おー、いい。あ、オッケー。
どこ？ん？
オッケー、オッケー。
オッケーだ。
オッケーか。いいか。
ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนิดหน่อยประมาณสองสามผืนเนาะนา ที่เขาทำนะ ที่เขาทำนานะคะเพื่อนเพราะว่าปีนี้ก็โควิดเนาะ โควิดแล้วก็สหกรณ์ทางสหกรณ์เนี่ยเขาบอกว่า ลดการผลิตลง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละลุงเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ย เขาไม่ซื้อข้าวใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ร้านปิดบ้าง อะไรบ้างแบบเนี้ยร้านอาหารธุรกิจร้านอาหารนี่ไม่ค่อยไม่ค่อย work ใช่ไหม การขายข้าวก็เลยลดลงนะคะก็เป็นความเดือดร้อนของชาวนานะคะ นี่ค่ะ การผลิตก็ต้องลดลงด้วยเพราะว่าขายไม่ได้นะคะ นี่ก็ก็จะไป ขายให้สหกรณ์นะคะเพื่อน นั่นแหละ แต่ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยปลูกแค่สามเดือนนะ สามสี่เดือนเก็บเกี่ยวก็เดือนกันยาเนาะอันนี้ปลายเดือนพฤษภานะ เขาก็จะเริ่มปลูกกันตอนประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะแล้วกันยาก็เก็บเกี่ยวนะคะ โอ้โห ไปนู่นเลยโอเคเพื่อน พามาดูสวนผักต่อนะคะ สวนผัก แม่ย่านะคะอันนี้ก็คือหอม หอมนะคะอันนู้นก็คือ มันฝรั่งต้นมันฝรั่งนะเป็นต้นแบบนี้นะคะ กระเทียมกระเทียมสวยมากเลย แตกต่างจากของเรามากเลย หอมใหญ่นะคะ ปลาก็รอนะคะที่ตรงนี้ก็ใช้ประมาณแค่นี้แหละค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เลยมาวางแค่นี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูต้น บัว ทางนี้ต้นฟูกิเพียบเลยค่ะเพื่อน ฟูกิก็ไม่ค่อยกินแล้วเราเรากินกันช่วงที่มันออกใหม่ๆเนาะ กินนิดๆหน่อยแต่ถ้าจะกินอีกก็ได้นะ มาเก็บอีกไหม อันนี้เป็นบ๊วย นี่ แต่ลูกยังไม่โตมากก็น่าจะประมาณเดือน มิถุนายนนะเก็บได้มิถุนาของทุกปี นี่นะคะบ๊วยกินตอนนี้นะคะกินตอนนี้ก็จะ จิ้มเกลืออร่อยนะรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวๆเดี๋ยวกินให้ดู วันนี้ก็เป็นสาวเวียดนามนะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วก็ใส่แบบนี้แหละ เพราะว่ากันฝนดี เปรี้ยวๆออกขม อือหือ อันนี้ยังไม่แก่มาก เปรี้ยวมาก แต่ขม อืม คล้ายๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็ ออกขมหน่อยๆ คล้ายๆสมอนะ แต่ว่ามันไม่ ไม่ขนาดสมอนะ สมอมันจะกินยากกว่าใช่ไหม อันนี้มันขมแต่มันไม่ ไม่ขนาดนั้น มันขมเม็ด เม็ดมันอ่อนเนาะ ถ้ามันแก่กว่านี้ก็ จะแบบ ไม่ขมเท่าไหร่ นี่ค่ะ มอไซค์เหมือน ไม่ยากเปล่า อืม นี่ค่ะ ต้นนี้ก็มี ปีนี้มีลูก ปีที่แล้วไม่มีลูกนะคะเพื่อน ปีที่แล้วไม่ได้เก็บเลย อันนี้น่าจะเป็นต้น ลูกพลับ เอ้ยไม่ใช่ลูกพลับ ลูกพลัมอะ ซึโมโมะ พลัม พลัม ไม่ใช่พลับ พลับก็ พลับก็ต้นนี้นะคะ พลับลูกเหลืองๆเนาะ พลัมลูกออกแดงๆส้มๆ อันนี้ก็คือ ลูกพลับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ฝาดนะ พันธุ์ กินสดไม่ได้มันจะฝาด ยอดน่ากินเนาะ นี่ค่ะ ออกลูกละ นี่ออกลูกแล้วเพื่อนตอนเด็กๆ บรรยากาศฝนตกก็จะมีหมอกบนเขานะ นี่ก็จะเป็นบริเวณมาเก็บผัก เก็บผักหนามนะคะ แล้วก็เก็บผักเซริ เก็บผักชีล้อมตรงนี้นะคะ ที่มาเมื่อวานเนาะ มาเก็บตรงนี้แหละ ข้างๆ แล้วก็เก็บ ใบฟุกิตรงนู้นนะ แถบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกผักของเรา แต่ว่าลุงเพิ่งมาไถให้เนาะ ก็ตาก ไว้เนาะ กางก็ไปปลูกหอมนิดนึงตรงนั้น ปรากฏว่าหญ้าเต็มเลย มันต้องเอาพลาสติกครอบจริงๆค่ะเพื่อน ปลูกผักในญี่ปุ่นเนี่ย เพราะว่าหญ้าเยอะมาก ถอนไม่ทันนะ หญ้าหางม้าเต็มเลย ดินญี่ปุ่นเนี่ยดินค่อนข้างดีนะ ดินดีนะเพื่อน เพราะมันมีอย่างนิกาตะเนี่ย หิมะใช่ไหมหิมะเยอะหิมะแร่ธาตุในหิมะมันก็ มีเยอะใช่ไหม แล้วสมัยก่อนมันก็มีภูเขาไฟมีอะไรด้วยนะ แล้วมันมีสี่ฤดูพวกใบไม้เนี่ยมันร่วงใช่ไหมแล้วมันทับถม พอทับถมมันก็ กลายเป็นปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดินอุดมสมบูรณ์แต่ว่าหญ้ามันก็อุดมสมบูรณ์เช่นกันค่ะเพื่อน เออนั่นไงลุง
繰り返します。こちらは三条市役所です。現在、
โอ้
元町市内で
เสร็จแล้วก็ใช้คราดอันนี้นะคะ
ななじゅうはっさいの女性が
กล้อง
行方不明と
ตรงไหนที่ไม่เรียบแบบนี้นะคะก็ใช้อันนี้ค่ะคราดนะคะ
お願いします。
เดี๋ยวรอรถไป ตรงนี้ ตรงมุมมุมส่วนมากจะเป็นมุม
行方不明となっています。ピンクのブラウス、ベージュのズボンを着用しています。
ก็พื้นนี้ก็จะต้องปลูกแค่ข้างในนะเพื่อน รอบนอกคือจะไม่ปลูกเพราะว่า เขาไม่ให้ปลูกเยอะนะคะทางสหกรณ์นะเพราะว่า ไม่รับซื้อนั่นเองนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่า ต้องผลิตต้องปลูกน้อยลง เพราะฉะนั้นปีนี้ทุ่งนาก็จะอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเนาะเพราะมันไม่เต็มนะ นี่ค่ะนี่ก็ เตรียมรอแล้วค่ะต้นกล้าโอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าว นะคนทำนาในญี่ปุ่นนะก็ มี ข่าวมาบอกประมาณนี้นะคะว่า มีการลดการผลิตลงนะคะ ก็ เพราะโควิดนะคะโอเค บายบายนะคะสวัสดีค่ะ